สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่บาทเดียวก็ซื้อได้นะครับซึ่งเป็นรายการนะครับที่พี่อันรวบรวมของราคาหนึ่งบาทนะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับมารีวิวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าหนึ่งบาทนะครับสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับกับวันนี้นะจ๊ะนี่จ้านะครับเป็นนะครับที่นะครับใส่ที่กันฝนนะครับเวลาให้เราใส่รองเท้านะครับเพราะเวลาใส่รองเท้าเดินใช่ไหมครับมันก็จะมีโอกาสที่น้ำฝนมันจะโดนขาเราใช่ไหมอันนี้นะครับเขาดีไซน์มานะครับเพื่อไว้กันฝนอีกทีนะครับก็ในต่างประเทศนะครับมันจะขายอะไรหลักร้อยนะครับ แล้วก็เรามักจะเห็นบ่อยนะพวกหนังญี่ปุ่นหนังฝรั่งเนี่ยเขาก็ใช้อย่างนี้นะครับกันนะครับก็แต่ว่านี่นะครับเขาทำขายบาทเดียวนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะว่าของราคาหนึ่งบาทนะครับคุณภาพจะเป็นกันมั่งแต่ถ้าเกิดดูพลาสติกนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ย ก็จะ ไม่ได้หนามากนะครับก็ราคาหนึ่งบาทก็ประมาณนี้และอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกคือนะครับอันนี้ยังไม่ทันได้ใส่เลยนะไอเนี่ย ก็รู้สึกได้นะครับแน่นอนว่ามันต้องรัดขาเราแน่ๆโอเคครับเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ เขาก็จะใส่นะครับทั้งรองเท้าลงไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะลองใส่ทั้งรองเท้าลงไปเลย อืม อ่ะ นี่จ้ะนะครับ อ่ามองไกลๆหน่อยที่เห็นไหม เออเฮ้ยก็ได้นะเดี๋ยวลองใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ เฮ้ยแต่ลื่นอ่ะลื่น อ่ะอีกข้างหนึ่งนะครับ ลองเดินดูสิ เออ ใส่ได้นะทุกคน อ่า อันนี้นะครับ ใส่ได้นะครับแล้วที่ประทับใจอย่างนึงนะครับคือว่าเฮ้ยตอนแรกที่นึกว่าช่วงนี้มันจะรัดนะครับมันไม่ได้รัดมากเกินไปนะครับตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันจะมันจะรัดขาเราแบบว่าเฮ้ยเดินไม่ได้แน่ๆไม่ใช่นะครับอันนี้รัดกำลังพอดีนะครับแต่นะจ๊ะ <laughs> ไอ้ตรงส่วนเนี้ยลื่นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่เนี่ยเดินไปแบบทั่วไปได้นะเดินธรรมดาอย่างเงี้ยตึ๊บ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 เนี่ยได้นะครับแต่ใส่เดินวิ่งไม่ได้นะครับเพราะมันลื่นนะครับมันลื่นนะครับก็เข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ของราคาบาทเดียวนะครับคุณภาพไอ้พลาสติกมันก็จะแบบหนึ่งบาทอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลื่นมากนะแต่ว่ามันก็ลื่นอะนะครับแต่ก็สามารถใส่เดินได้ไงกัน รองเท้าเรา โดนนะครับกันฝุ่นกันโคลนได้นะครับก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะก็ถือว่าเฮ้ยทำดีนะทำดีใช้ได้ใช้ได้ ติดตรงมันลื่นกันนั่นแหละแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับของราคาหนึ่งบาทก็ได้ประมาณเนี้ยนะครับใช้กันได้เป็นครั้งคราวนะครับแล้วก็ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้ครั้งเดียวทิ้งนะครับเฮ้ยพลาสติกยางค่อนข้างที่จะหนานะดังนั้นก็ใส่ได้หลายครั้งอยู่นะครับแต่ ระวังนิดนึงนะจ๊ะ มันลื่นครับตรงนี้มันลื่นโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับเรื่องใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะจ๊ะมีช่องทางหาสินขึ้นอยู่นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า